ขอได้ปะขอ เอ้ยไม่ใช่ขออีกตัวนะ ขอหินปลุกตื่นอะ โอ้โหหินปีศาจเอ้ยเฮ้ย สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผม EASY Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็ผมห่างหายไปค่อนข้างที่จะนานนะก็ 5-6 วันเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็ตั้งแต่ วันเสาร์มั้งวันเสาร์นะ ก็คลิปก็ไม่ได้ลง ไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับทุกคนเพราะว่าไม่สบายนะ ก็ตอนนี้ก็ ดีขึ้นละดีแล้วแหละที่แบบ เป็นหวัดอะไรนะก็ดีแล้วแต่ว่ายังรู้สึกเจ็บคออยู่นะทุกคนก็ เสียงก็อาจจะยังเปลี่ยนไปอยู่นะแต่ก็จะกลับมาทำคลิปนะครับทุกคนก็ไม่เหนื่อยอะไรแล้วนะ ก็ วันนี้เราก็มาอยู่กับจะมาสุ่มนะไม่ใช่มาอยู่กับดิจะมาสุ่มหาโกลิบาสนะครับร่าง SSR บวกบวกบวกนะครับ ไอ้เจ้าโกลิบาสนะเนี่ยไอ้ตัวเขียวเนี่ย เหมือนไม่เปลี่ยนอะไรเลยทุกคนไปดูมาละเราก็อยู่กับ ID ของโรสตานะโรสตานะครับก็เป็นเพื่อนผมเองนะก็ เขาไม่ได้เล่นแล้วนะเขาเลิกเล่นไปแล้วเนี่ย YT Rostar XD นะครับก็ฝากไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องไว้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน อันนี้ก็ รับปึ๊บ ได้มาอีก400เองเหรอ ไม่ได้เล่นนานนะรู้สึกว่า เพื่อนผมไม่ได้เล่นเลยนะไม่ได้เล่นมา 2-3 เดือนแล้วมั้ง อันนี้ก็ซื้อได้เราก็ซื้อไปเลยนะ 3,000 ปึ๊บอ้าว ไม่พอด้วย ซื้อได้เท่าไหร่ ไม่ถึง13หรอ โอเคก็มี มีตัวดำอยู่ที่210ใบนะทุกคนก็ มีมาดูกันนะว่ามีอะไรมีหิน ปีศาจอะไรไหมนะ มีหินปีศาจอยู่1นะทุกคนมีร่างแรกปะ ไม่มีนะไม่มีร่างแรกนะทุกคน ไม่มีร่างแรก ใช่ไม่มีร่างแรกจริงด้วย มาดูอันดับนะแป๊บมาดูอันดับแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่เห็นไอดีตัวเองละ อันนี้ก็ผมกับเพื่อนก็มาเล่นด้วยกันนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะแต่ก็น่าจะไม่เห็นไอดีตัวเองละอุ้ย คอสมิกหรอ อ๋อ อันนี้เซิร์ฟรวมเซิร์ฟกับ52เอ้ย512ด้วยนี่ว่า คุณคอสมิกก็อยู่512ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ไป มาอัญเชิญกันเลยนะ ปึ๊บ ก็ขั้นแรกก็อยากได้ ร่างแรกก่อนนะทุกคน ละถ้าได้ร่างแรกก่อนก็ พอแล้วนะถ้าได้ร่างแรกก่อนก็นี่ละอุ่นใจไปแล้วครึ่งหนึ่งอุ่นใจไปแล้วครึ่งหนึ่งถ้ายังไม่ได้ร่างแรกก็เรียบร้อยทุกคน ก็ อะไรวะ <laughs> ก็ไอ้นี่ไงก็เสียวๆอยู่นะเพราะว่ามีคนที่ไม่ได้ร่างแรกก็เยอะอยู่นะ อ๋อแล้วก็มีโค้ดใหม่นะครับที่จะมาแจกนะทุกคน โค้ดล่าสุดนะ OPM G RD โค้ดสำหรับ 3 ปีนะนี่ ก็ได้ตัวแดงมาด้วยนะมาทุกคนเริ่มกันเลยนะเฮ้ย ก่อนจะเริ่มขอตัวม่วงก่อน ขอตัวม่วงก่อนทุกคน ขอเป็นเกวินลูกรัก อย่าบอกนะแล้วว่าได้อ่ะอย่าบอกนะว่าได้อ่ะ เกวิน ปั๊บ เกวินโอ้โห เกวินจริงๆไปทุกคน ผม <coughs> มีนามมีชื่อเสียงนะว่าสำหรับ ตู้อันอื่นคือผมเกลือนะแต่ตู้ตัวดำผมไม่เกลือนะ ลองดูนะครับว่าจะเกลือไหม10 ใบแรกนะครับผ่านไปนะผมจะกดข้ามไปประมาณ50 ใบนะครับทุกคนแล้วก็ ถ้ายังไม่ออกสีทองก็จะกดต่อยนะไป ครั้งที่2นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปครั้งที่3นะ ไปกันเลย ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดร.กีนัท ครั้งที่4ไป40 ใบนะ กด เซตมะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิ๊บปึ๊บปั๊บเบบเบบ ครั้งที่5 let's go let's go ก็วันนี้ผมก็จะ stream เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากให้ผมสุ่มโกลิบาสให้นะก็สามารถ มาดูใน stream ผมได้นะครับแล้วบอกผมสุ่มในไลฟ์ได้นะ ครั้งที่6ป่ะเนี่ย จำไม่ได้แล้วนะ ขอกดข้ามไปเหมือนเดิมแล้วกัน ครั้งที่6โอเคครั้งที่6นะ อุ้ยมา หินปีศาจโอเค ไป ครั้งที่7ข้ามไปเลย ปึ๊บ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  ร่างแรกยังไม่มาเลย หวั่นละ ขอกด สุ่มเอาละกันนะทุกคนปั๊ม โอ้โหไม่มีสีทองเลยฮัลโหลจริงปะเนี่ย โจมตีตามค่า บุกโจมตี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คันไหวก่อนได้เปรียบเฉย เอา ครั้งที่80แล้วใช่ปะ70 80โอเคใช่80นะครั้งที่90 ออกมาเถอะ ร่างแรกอะ เฮ้ย100นี่การันตีร่างแรกปะถ้าจำไม่ผิดเอ้ยการันตี SSR ปะ ปึ๊บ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  มา ผู้บุกรุกการที่แกเข้ามาอะไรนะ โอเคได้มาแล้วร่างแรกทุกคน ก็หนึ่งเอ้ามีอยู่แล้วนี่ว่า เอ้ามีอยู่แล้วเหรอเอ้าทำไมเลื่อนตะกี้ เอ้า easy easy ไม่ดูอะไรเลยโอ้ก็กลัวตั้งนานว่ากลัวจะ ไม่ได้ร่างแรกมีอยู่แล้ว ดู ขอเน้นขอเน้นขอได้ปะขอ เอ้ยไม่ใช่ขออีกตัวนะขอหินตื่นอะ โอ้โหหินปีศาจเอ้ยเฮ้ย ตืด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  ก็ <coughs> ชื่อเสียงเรียงนามของ Easy อะนะ ก็ไม่เท่าไหร่อะนะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะก็ได้มาแล้วอะ ไหน ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ร้อย พอดีแบบเป๊ะเป๊ะ หมดไป120ใบแบบเป๊ะเป๊ะเลยนะครับทุกคน120ใบ120ใบ ไหนอะ อยู่ไหนเอ่ย กรีบาสกรดิบาสกรดิบาสนี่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 อ้าว อ๋อต้องไป SSR บวก อยู่ไหนอะกรดิบาสอะ นี่นี่เอ้า โอ้เมา โอ้ นี่ ครบปะ อุ้ยเหลือด้วยซ้ำนะโอ้โห ก็มันเกินต้านนะครับ easy แบบมันจะดวงดีไปไหน มันจะดวงดีไปไหนวะหน้า easy หน้าโอ้โหเกินไปว่ะ เกินไปว่ะแบบ easy มือทองบอกละ ระดับ easy อะนะ เนี่ย ภาพ ระดับ easy อะนะมันไม่มีคำว่าเกลืออยู่แล้วนะมันไม่มีคำว่าเกลืออยู่ละ รอ ขอก๊อปปี้ภาพแป๊บ เอ้า โอเคขอก๊อปปี้ภาพแป๊บ ได้มาแล้วสำหรับโกริบาสนี่ SSR บวก อัพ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  ไม่ได้เล่นเลย เพื่อนผมไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นมากี่เดือนแล้ววะเนี่ย โอเค ก็เอาไปใส่ตรงนี้เลยละกัน นี่ขี้เกียจอัพมันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเกือบใส่ผิดนึกว่าใส่ตัวระดับ SR เมื่อกี้ตกใจเฮ้ย SSR ต้องเอามาแทนตัวอะไร สายพลังเอามาแทน ฟินิกแมน แบบนี้ปะแล้วก็ ของต้องเน้นโจมตี
この俺にでかい態度さえ取らなければ。
โอ้โซนิกโจมตีความเร็วโอ้โห โจมตีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ อันนี้หมดนี่
怪人どもが大量に湧いて出ている。しかしヒーロー協会は情報不足だ。
นี่ หมาจ๋า ไว้ก่อนนะ ของไม่ค่อยมีด้วยไงประเด็น เอ้ย อ่ะ ใส่เท่าที่มีไปก่อนแล้วกัน
怪人どもが大量に湧いて出ている。しかしヒーロー協会は情報不足だ。
ส่วนม้าก็ ใส่เท่าที่มี โอเคตัว กุลิบัสก็เล่นได้ประมาณ2 เดือนนะทุกคนเพราะว่า เหมือนเมทัลไนท์มันจะลัดมานะทุกคนเห็นล่าสุดไต้หวันลัดเมทัลไนท์มาภูริลง support เอ้ย ภูริน่าจะลงวงล้อนะก็เล่นได้นะสำหรับอันนี้ก็เล่นได้อีก2 เดือน มันจะแพ้แค่ภูริซันเนอร์เอ้ย ภูริละ มันจะแพ้เมทัลไนท์นะที่แพ้หนักๆนะแพ้หนักๆจริงๆนะไอ้2ตัวนี้แพ้เมทัลไนท์หนักจริงนะตอนภูริเข้ามายังเล่นยังเห็นเล่นได้อยู่นะแล้วก็ตอนนี้ก็ หายรับไปกับตาละ ดวงอ่ะมันไม่ค่อยประโยชน์นะมันไม่สะท้อนปะ ไหนขอลองไอ้นี่หน่อย โอ้โห มันไอ้นี่เกินนะ มันพลังเขาน้อยเกินนะเพราะว่าเราอยู่อันดับ ต่ำเกินไป ไป ขอลองกับโอ้โหอันนี้10 กว่าล้าน ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ ไม่สู้หาพลังเท่าๆกันดีกว่า ปึ๊บ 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 ปึ๊บ8 ล้านเลยเหรอ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้หาแบบ มันมีปะเนี่ยคนที่ พลังจะเท่าๆกันเนี่ย ปึ๊บ วันนี้ก็น่าจะเปิดกุลิบาสปะเนี่ย วันนี้ไม่มีกุลิบาสนะ ปึ๊บ6 ล้านก็ได้มา เอาคนนี้เลยแล้วกัน มาลองกุลิบาสกันนะทุกคน มันจะเป็นยังไงนะ ก็เป็นโซนิกของฝั่งผมนะครับได้เปิดก่อนนะก็ให้มันเล่น auto ไปนะอุ้ยรู้สึกกระตุกนะนี่มันจะเป็นโล่แบบนี้นะที่อยู่นะฝั่งสีเงาไปปับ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 มันเป็นโล่สีลุงนะเนี่ย แล้วก็ไล่โจมตีไปขึ้นกัดก่อนปับปับปับ1,200,000หรอแล้วก็อีกาซาไนไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊ม จะพากเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าปวดคอนะ แล้วก็ฟินิกแมน6ลูกไฟไป อันนี้น่าจะเป็นการไล่โจมตีนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ฝั่งสี่เงาไปปับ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  ยิงไป ขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ28,000 damage เบาอยู่นะ แล้วก็อีกาซาไน บึ้มโอ้โหไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยทุกคน แล้วก็อีกาซาไนไปอีกรอบปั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 บ14 ล้านหรือ1,400,000วันตะกี้โอ้โหโอ้โห พิษติดพิษแฟดกายแสงแสงแฟดโจมตีมาปับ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  ระเบิดไป ปึ้ม ปั๊มโอ้โหโอ้โหโคตรแรงพายุข้างมาปรึบ2,100,000อ๋อไอ้เจ้าท้ายเอ้ยโอ้โหโอ้โหโกลิบานมาแก้ทางอันนี้ด้วยนะ อะไรนะ แทงท็อปนะแทงท็อปล่างโอ้โหแทงท็อปล่างสองนะทุกคนมันจะไม่สะท้อนนะ ระเบิดปับ บัมโอ้โห โคตรแรงทุกคนแรงจริงนะเนี่ย แรงมาก พอม้านะเนี่ยปับปับ โคตรแรงเลยอะทุกคนแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไป ปับปับ ถ้าไม่มีแฟลชลบลูกไฟนะตะกี้ปึ๊บ เอ้ยสนามไม้อีกละไล่โจมตีไปหงลูกไฟไป ปิ้ว แล้วก็ฝั่งสี่เงาไปเหล่าสี่ทิศปับ บริบาสตีไปคืนกัดก่อนบึบบึบบึบหนึ่งไอ้40,000เหรอ จู่โจมบ้าข้างไป ปับ10,000 10,000หรือ100,000วะตะกี้ ดูผิดดูถูกแล้วนะแล้วก็ฝั่งสี่เงาไปอีกรอบโอ้โหเพิ่งตื่นมานอนเท้งเตงไปอีกเอ้ยไม่นอนนะถึกอยู่นะเนี่ยแล้วก็โกลิบัส ขึ้นกัดก่อนจิ้ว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  จู่โจมบ้าข้างไปปับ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 13เอ้ย1,300,000มั้งตีพิษไปตึบ แล้วก็หงลูกไฟ ซิวปับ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  การไล่โจมตีอ๋อก็นึกว่าอะไรวะน่ะ damage ทำไมมันเบาจังเลยวะน่ะ แล้วก็ขึ้นกัดก่อนไปปับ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  ที่นะที่มากเลย สำหรับโกลิบาสท่ามันอะ ท่านะไม่ใช่ท่ายืนนะไม่ใช่โมเดลนะท่าที่มัน สไลด์ไปแล้วมันยิงใส่ฝั่งตรงข้ามมาที่อยู่นะ แล้วก็ติดพิษโอ้โหโอ้โห damage อะไรวะน่ะ แล้วก็หมัดกูจะสื่อไป บึ้มบึ้มบึ้มโอ้โหเลือดเราไม่ลดเลย เลือดเราโอ้โห โกลิบาสทำ damage ไปเท่าไหร่วะน่ะ 66% เลยเหรอ โคตรตึงโคตรอันตรายเลยนะสำหรับไอ้เจ้าโกลิบาสร่าง SR บวกนะทุกคน ถ้าใครจะจัดก็จัดได้นะใครที่ไม่ซีเรียส meta นะเล่นๆไปตัวนี้ก็อยู่ฝั่งปีศาจได้ยาวๆนะแต่ถ้า PVP ก็ เดี๋ยวเมทัลไนท์ จะมาเข้ามาแก้นะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะก็แน่นอนอยู่แล้วแหละถ้ามีตัวใหม่ใหม่ๆเข้ามาก็มีตัวเก่าๆต้องตก meta ไปอยู่แล้วนะมันก็ต้องมีตัวมาแก้อยู่แล้วนะทุกคนมันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับเกมแนวนี้นะครับแล้วก็ เมทัลไนท์มันโหดนะเมทัลไนท์มันโกงแต่เหมือนว่าทัดระดับ UR ก็มาแก้เหมือนเดิมนะครับมันจะมีตัวมาแก้ทางกันแบบนี้แหละตลอดแหละทุกคนก็ อยากแล้วแต่ทุกคนแหละว่าอยากเล่นตัวอะไรนะอันนี้ก็ แล้วแต่ทุกคนเลยผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงดีเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับอันนี้นะก็แล้วแต่ทุกคนชอบก็เอาตัวที่ชอบนั่นแหละทุกคนนี่ สำหรับผมก็เท่นะ ถ้า ID ผมตัวครบผมก็น่าจะเอาแหละโกริบานมันเท่ดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่หลง เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ